สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camper Van Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดรถจักรยานยนต์สปอร์ตระดับตำนานจาก Suzuki นั่นก็คือ 2026 Suzuki Hayabusa รุ่นใหม่ล่าสุดสีแดงสุดเร้าใจที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปีนี้ Hayabusa เป็นชื่อที่แฟนบิ๊กไบค์ทั่วโลกต่างรู้จักกันดี เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความเร็ว พลังและความสง่างามในเวลาเดียวกัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Suzuki Hayabusa 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม สีแดงเงางามตัดกับเส้นสายของตัวถังที่ถูกออกแบบให้มีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวแฟริงด้านหน้ามีไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำสมัย ส่วนท้ายของรถถูกปรับให้เพรียวบางและดูดุดันมากขึ้น สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของ Hayabusa ได้อย่างสมบูรณ์ ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นรายละเอียดของวัสดุที่ใช้คุณภาพสูงมาก ทั้งในส่วนของเฟรมอลูมิเนียมและวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์บางส่วนที่ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมลงได้อย่างชัดเจน น้ำหนักรวมของตัวรถอยู่ที่ประมาณ 264 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบากว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย ทำให้ควบคุมง่ายขึ้นแต่ยังคงเสถียรภาพไว้ได้ดีเยี่ยม มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้าง Hayabusa 2026 ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 1,340 ซีซีแบบ DOHC ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตร การตอบสนองของเครื่องยนต์นั้นนุ่มนวลแต่ทรงพลัง เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง 3 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากในระดับซูเปอร์ไบค์ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อม quick shifter ทั้งขึ้นและลงทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ในส่วนของเทคโนโลยี Suzuki ได้ติดตั้งระบบควบคุมการขับขี่แบบอัจฉริยะ Suzuki Intelligent Ride System หรือ SIRS ที่มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 5 รูปแบบ ผู้ขับสามารถเลือกได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับ ระบบ Traction Control Launch Control และ Cruise Control ก็ถูกอัปเกรดให้ทำงานได้อย่างละเอียดมากขึ้น ช่วงล่างของ Hayabusa 2026 ใช้โช้คอัพของ KYB ที่ปรับได้เต็มรูปแบบทั้งด้านหน้าและด้านหลังระบบเบรกหน้าเป็นดิสคู่ขนาดใหญ่ พร้อมคาลิเปอร์ Brembo Stylema ที่ให้พลังการหยุดรถอย่างมั่นใจ ส่วนด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวที่ทำงานร่วมกับระบบ ABS ทั้งคัน เมื่อขึ้นขี่จะรู้สึกได้ถึงความสมดุลของตัวรถ เบาะนั่งออกแบบให้กระชับกับสรีระของผู้ขับ ขับขี่ได้ทั้งในเมืองและทางไกลโดยไม่เมื่อยล้า ระบบกันสะเทือนช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม และเสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มเร้าใจยิ่งทำให้รู้สึกถึงพลังของ Hayabusa อย่างแท้จริง ในด้านราคา Suzuki Hayabusa 2026 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 899,000 บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในความเร็วและต้องการรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยรวมแล้ว 2026 Suzuki Hayabusa สีแดงคันนี้คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างดีไซน์ที่สง่างาม เทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะระดับซูเปอร์ไบค์ของแท้ มันไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังและความภาคภูมิใจของซูซูกิอย่างแท้จริง และนี่คือรีวิวจากช่อง Camper Van Review หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ